ต่อไปครับสวัสดีครับเช้านี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเรามาเช็คข่าวกันก่อนที่เราจะไปดูโมเดลนะครับขอเป็นชุดครัวอีกวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนเกาะใหม่แล้วนะครับหัวข้อข่าวสื่อสำคัญรัสเซีย แยกย้ายหารือก่อนนัดคุยต่อรอบสอง โอเค ยู เค รัสเซียเริ่มเจรจากันแล้วนะครับ ต่อไปก็ฐานเรือลั่น เรือดำน้ำลำแรกต้องติดเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ของเยอรมันเท่านั้นก็ไม่จบนะครับสุดท้ายเราก็เอาภาษีไปซื้อ เรือดำน้ำมานะครับเพื่อความมั่นคงของชาติไทยไม่เลือกข้างรัสเซียหรือยูเครน โปรดเกล้า แต่งตั้งพิพากษาชั้นต้นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายผู้พิพากษา ทัพจยุนำบิสคับเวอร์เทคแสดงวิสัยทัศน์ นะครับ หวยออกหนึ่งมีนาคมตรวจหวย ถึงแล้วเที่ยวบินรอบแรก ซาอุดิอาระเบียนแอร์ไลน์โอเค อันนี้ก็เริ่มจะคงจะมีคนไปทำงานซาอุกันบ้างแล้วครับโอเคครับเรามาดูโมเดลกันนะครับก็ดาวน์โหลดฟรีที่ลิงก์ description ด้านล่างเหมือนเคยนะครับก็มาเปิดไฟล์ดูกันวันนี้จะเป็น modern modern หน่อยนะครับชุดครัวอย่างที่ preview แปะไว้ที่หน้าปก Open Kitchen สามสิบ Kitchen วันนี้ตั้งชื่อเป็น Kitchen เบอร์อะไร เลยยังจำไม่ได้ <laughs> โอเคมันจะเป็น modern ดังนี้นะครับในไฟล์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไปผมจะลบไฟล์ออกนะครับเพราะว่า จะได้ ไปตั้งไฟล์ตั้งแสงกันเอาเองนะครับ ได้ฝึกด้วยอะไรด้วยนะครับ อันที่นี้ก็ไม่เอากล้องไม่เอาอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับกด P กด Z โอเค ก็จะได้เป็นมุมกล้องมาดังนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้เปิด ตรงนี้ก็ไม่ได้ปิดฝ้าก็เดี๋ยวลองดูแบบไม่ปิดฝ้ามั่งก็ได้นะครับดูภาพที่จะได้เข้ามาส่องมาที่งานเราอาจจะเป็นไอเดีย ให้ ในการทำ present ต่อเออมันจะมี ambient occlusion ด้วยนะครับใน สาม ดี Max ในเวอร์ชัน View ปกติเนี่ยก็คือจุด ที่เป็นแสงเงาจับทรงโมเดลที่เป็นจุด contact shadow แล้วก็ จับทรงนะครับ แต่ผมจะไม่เอาตรงนั้นนะครับเพราะว่า เราตั้ง render เองอยู่แล้วนะครับ ก็เอาออก นะครับแล้วก็เงา ambient occlusion ก็จะเอาออก นะครับอย่างนี้นะครับ โอเคก็เป็นชุด modern เรียบๆมีเตาไฟฟ้าอันนี้เตาไฟฟ้านะครับไม่ใช่เตาเซรามิก โอเค ก็ render setup render setup เหมือนที่เราเคยทำ ผมขอเจ็ดกดเจ็ดก่อนนะครับก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ polygon แปดหมื่นสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า vertex วันนี้ขอโคโรนาอีกหนึ่งวันนะครับโคโรนา เป็น preset นะครับโหลดใช้ได้เลยกดปุ๊บโหลดบ้าง ก็เสร็จไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในตัวนี้ก็จะมี environment ไม่ให้ใส่ไม่ให้เสร็จ แต่ว่าผมจะปิดไว้สำหรับตัว preset ตัวนี้นะครับ ก็กดติ๊กถูกเพื่อจะได้สภาพแวดล้อมเข้ามา เดี๋ยว จี ไอ ก็จะมานะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในเซต basic ที่มีแสงมีค่าด้วยอะไรด้วยทั้ง กด Shift F เพื่อเห็นเฟรม render นะครับ จะได้รู้ว่าเราจะ render ออกอะไรไปนะครับ ก็ รับซูมเข้ากด Alternate Control พร้อมคลิกเมาส์กลางค้างก็ซูมเข้าซูมออกนะครับ กด Alternate พร้อมคลิกเมาส์กลางค้างก็จะเป็นการหมุน ถอยมานิดนึง ผมจะขยายฉากมานะครับ เรายังไม่ได้มีกล้องก็กดในอยู่ในมุมที่เราชอบก็กด Create นะครับ Camera Create Standard Camera from View ทีนี้ผมกด T กด Z เพื่อไปขยาย background นี้เราได้กล้องมาจากที่เราลบออกไปของเขานะครับ ก็ใส่ Vertex นะครับ แล้วก็ดึงยืดออกไปเพื่อให้มันเข้าฉาก อันนี้ก็ไม่ต้องยืดเยอะนะครับ พอให้หลุดมุมกล้องสวยงามก็พอเพราะเรา render ได้อยู่แล้วนะครับ ฝ้า เตี้ยไปนะครับ ด้วยฉากนี้เราก็จะดึงขึ้น พอให้เข้ามุมกล้องแล้วก็สวยงาม เอาละเป็นอันเรียบร้อยเรามีเรามีมุมห้องเป็น kitchen area แล้วแล้วครับ ก็ material ก็ทุกอย่างเสร็จสรรพตัวนี้ก็ไม่มี material ซับซ้อนอะไรเพราะเป็น modern เพราะนั้นก็จะเป็นวัสดุมันวาว แล้วก็เป็นวัสดุสมัยใหม่ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแบบ texture อะไรมากมาย เราก็โอเค render ก็เร็วด้วยนะครับ เป็นข้อดี เราก็ start interactive ปุ้งครับ ทีนี้จะเห็นว่าเป็น V-Ray เพราะซีนเก่าเป็น V-Ray เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับ ที่รูป ไฟเพลิง โลโก้ไฟเพลิงของ Corona Converter ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ start conversion เอานี้นะครับ เพื่อจะได้ convert ทุกอย่างที่เป็น V-Ray เป็น Corona เราก็กด Interactive เพื่อดูเฟรม ได้เลย นะครับ ก็เรียบร้อยสวยงามตามแบบ Corona แล้วก็มีแสงเงา อันนี้ก็คือเป็นไฟล์สำเร็จที่เพื่อนๆสามารถนำมาโหลดใช้ได้เลย ก็คืออย่างที่ผมทำครับ ก็เป็น preset กดตั้งโหลดสำหรับใครที่ชอบ shading แสงสีอะไร จากตรงนี้ก็สามารถไปต่อได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องพะวงเรื่องค่าแสงใดก็มาปรับ exposure ตรงนี้ได้ จะสูงจะสว่าง อันนี้ก็เลือกตามชอบใจนะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วก็ contrast ความคมความค่าต่างศักย์ของแสง นะครับ ส่วน dark ส่วนมืด สีเข้มสีอ่อนไหมนะครับ แล้วแต่ชอบ แกมมาอันนี้ก็ tint นี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่แล้วแต่ชอบ แล้วก็สามารถไปไปคุม white balance เหมือนในกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ไหมอยากได้โทนไหน นะครับ ก็โดดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับอ่าลิงก์ใต้ลิงก์ description ด้านล่าง กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จะจะนำมาดาวน์โหลดแต่เดี๋ยวโค รอบครัวของเดือนนี้ก็คงจะจบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้ามาดูรอบใหม่ว่าผมจะหาของอะไรแปลกๆเข้ามาแชร์กันเหมือนเดิม โอเคครับสำหรับวันนี้จบสำหรับโคโรนาห้องครัวแล้วก็ชุดครัว จริงๆ ชุดครัวยังมีอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเอาเรื่องอื่นบ้าง ขอบคุณมากครับ สวัสดี